นี่ ดู ดู ดูนี่ นี่ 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 อ่ะ ดูนี่กุ้งแห้งเขานี่ เต็มเต็ม จัดเต็ม แซ่บคัก ชุดละ 100 อ่ะ พ่อ จับหน่อย
คนก่อน คนให้หน่อย
หยุดไว้ก่อน หยุด
ว้าว นี่ก็ใกล้แล้วไง เมื่อกลางวันกินมะม่วงเนาะ อันนี้เป็นบักตอง บักตอง
บักตองเด้อ รู้จักบ่บักตอง
บักตอง เจ้าเดิม ไอ้ที่อะไรวะ
อ่างศิลา
อ่างศิลาเนาะ ที่เขาไปรีวิวกันอะ
เจ๊แดง เจ๊แดงอ่างศิลา ใกล้โกอัน ติ่มซำ
กุ้งเขานะยังไม่ย้อมสีนะ กุ้งเป็นสีขาวเลย กระท้อน โคตรได้อะ เม็ดมันอยู่ไหนวะ
ไม่มีเม็ดหรอก ท้อนปุยฝ้าย
เอาเรื่อง
ลูกละ 100 อ่ะ
100 ชุดละ 100 มะม่วงชุดละ 100 กระท้อนชุดละ 100 เออ มันได้มากเลย
กระท้อนได้ลูกหนึ่ง
เครื่องเยอะ
จัดเต็ม จัดถึง
ไปลอง ทำถึงเหรอ ทำถึง อ่างศิลา โอเค